สีสวยๆ สีสวยมาก คนมากราบสักการะ อันนี้ครับ อะไรวะลืมละ พระบรม สารีริกธาตุ เป็นแถว สวัสดีครับ สวัสดีสบายดีครับ วันนี้บอลก็อยู่ พระบรมมหาราชวังวัดพระแก้ว วัดพระแก้วครับ นี่เป็น ปิดถนนเส้นนี้ไม่ให้รถวิ่งนะครับ เพราะว่ามีงานอยู่ด้านใน เป็น งานอะไร คนเยอะเยอะ คนเยอะมาก มาถ่ายรูปตรงนี้ ถ่ายรูปกับ วัดพระแก้วครับ คนเยอะมาก คนเยอะมาก ท่องเที่ยวเยอะมาก มีทั้งชาวไทยและก็ต่างประเทศครับ เยอะมากเลย ขณะนี้เวลาสี่นาฬิกาสี่โมง สี่โมงเย็นนะครับ วิวสวยๆ พระแก้วสวยมาก แดดไม่แรงครับ ตอนนี้แดดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ด้านในสนามหลวงสวยงามมากเลย สวยมากเลย มีงานตรงโน้นงาน นั่นแหละ เสร็จนี้bao aon ก็จะเข้าไปด้านโน้นละ โน้นครับ ด้านโน้นมีงานอยู่ ด้านไหนสวยๆ สวยงามมากเลย จะเป็นต้นมะขาม ด้านในสนามหลวง มีกระรอกด้วย นั่นไง น้องกระรอก เห็นไหม กระรอกกระรอกกระรอกไต่มาแล้วกระรอกไต่มาแล้ว กระรอก ไต่สายไฟไปแล้ว ไต่ไหม ไปไหมไปไหมไม่ไป ปีนขึ้นไปแล้ว คนมาถ่ายรูปเยอะมากเลย เพราะว่าตรงนี้สวย สวยทุกจุดครับวัดพระแก้วสวยทุกจุด รถก็วิ่งอยู่นะแต่ว่าด้านนู้นเนี่ย ด้าน ด้านศาลหลักเมืองนะไม่ปล่อยให้เข้ามา มีรถมอเตอร์ไซค์รถกระบะที่วิ่งอยู่เข้ามาด้านนี้นะ แต่ว่านักท่องเที่ยวก็เยอะ เดินเข้ามากันเยอะมาก มีเจ้าหน้าที่อำนวย ความสะดวกให้ครับโบกรถให้ มะขามก็มีเยอะครับ ตรงนู้นจะเป็น ศาลหลักเมืองครับ บ้านก็ยังไม่ได้เคยเข้าไปเนาะศาลหลักเมือง สวยๆศาลหลักเมือง ทางเดินสวยมากเลย เนี่ยสวยๆ นักท่องเที่ยวก็เยอะๆ นักท่องเที่ยว เยอะมาก แดด ยังแดดอยู่นะ ยังมีแดดอยู่ครับ แดดสี่โมงห้าโมงแล้วแดด ย้อนแสงไหมเนาะ สวยงามมากเลยเรื่องไหน ปล่อยให้รถวิ่งหน่อยๆมีตุ๊กๆด้วย ตุ๊กๆ คนก็มาเดินเนาะ ผู้คนก็มาเดิน คนก็มาเดินอยู่นะครับ คนเยอะมาก แต่ว่าตรงในงานจะเยอะกว่า ด้านงานคนจะเยอะกว่า ในคนไม่ค่อยเยอะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็น ลอดอุโมงค์ลงไปแล้ว ข้ามไปฝั่งโน้น ลงไปด้านล่าง เดินไปครับ ต้นมะขามสวยมากเลย รอบสนามหลวง เดินไปข้ามสนามไปเข้างานแล้ว สวยมาก สวยมากเลย สีสวยๆ สีสวยมาก คนมากราบสักการะ อันนี้ครับ อะไรวะลืมละ พระบรม สารีริกธาตุ เป็นแถวเลย ตรงนู้นด้านจะเป็นสะพานพระรามแปดเนาะ ครับ มีตุกๆมารอรับนักท่องเที่ยวด้วย ใครจะใช้บริการก็เรียก คนเยอะอยู่นะ อ๋อเข้าด้านนี้ก็ได้ เข้าตรงนี้ก็ได้ ใช่ไหม โอ้สวยงามมากเข้ามาด้านใน น้องกระรอก กระรอกเยอะมากนะ ลงมาแล้ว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  ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว ไม่กลัวคนเลยนะ ไม่กลัวคนเลย ไม่กลัวคนเลย ไม่กลัวจริงๆเลย ก็ไม่ไม่กลัวคนเพราะว่าไม่มี ไม่กลัว วิ่งแล้ว ขึ้นแล้วลงจากต้นนี้ไปขึ้นต้นนั้นแหละ อีกตัวละ ในตัวนั้น กระรอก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  กระรอกเยอะมาก สนามหลวงกระรอกเยอะมากเลย ไม่กลัวคนเลย ไม่กลัวคนเลย ไม่กลัวเลย นะ ไม่กลัวเลยนะ ไม่กลัวคนเลยจะ ไปละไปละนอนไปแล้ว ไม่กลัวเลยเว้ย ขึ้นไปเลย โดดจ้อย ไปแล้ว มีทั้งกระรอกมีทั้งนกเยอะแยะเลย สนามหลวง นั่นครับโรงงานตรงโน้นงาน มีกาด้วย โอ้ ยามเย็นๆนี่ สวยมากยามยาม ค่ำๆเย็นหน่อย โอ้สวยมาก นี่กระรอกมาแล้วกระรอก ตัวตัวนั้นตัวนั้นมันโหนไปแล้ว ตัวนั้นมันโหนไปแล้ว เห็นไหม ไปแล้วครับสนามหลวงนี่กระรอกเยอะมาก ไม่ไม่กลัวคนเพราะว่าไม่มีใครทำร้ายมัน
เอาเขาก็ยังเขาคนละคู่คนละกลุ่มเลย
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว สวยเนาะวิวสวยมากเลย พระบรมมหาราชวัง สวยมากครับ สวยมากสวยมากคนก็เยอะ ฝรั่งก็มานอน พักผ่อน มานั่งพักผ่อน อาราคาบออนปิดคลิปไปตอนนี้นะครับ ขอบคุณขอบคุณค่ะ คน บ๊ายบาย